สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูก้อยนะคะ ครูก้อยเป็นครูสอนวิชาภาษาไทยค่ะ และเรื่องที่ครูก้อยจะมาสอนเด็กๆในวันนี้คือ เรื่องคำควบกล้ำระดับชั้นป .หนึ่ง ว่าแต่เอ๊ะเด็กๆสงสัยกันไหมคะว่าคำควบกล้ำเนี่ยคืออะไร ทำไมเราถึงต้องเรียนเรื่องนี้กันนะ แล้วมีลักษณะยังไงบ้างนะ ถ้าอยากรู้แล้วตามครูก้อยมาหาคำตอบกันในคลิปวิดีโอนี้กันเลยค่ะ
คำควบกล้ำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน โดยพยัญชนะต้นตัวที่สองจะเป็นรอเรือ ลอลิง หรือวอแหวนค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าคำควบกล้ำเนี่ยก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นทั้งหมดสองตัวในหนึ่งคำเลย โดยพยัญชนะต้นตัวแรกนะคะก็จะเป็นกอไก่ ขอไข่ คอควาย ปอปลา ผอผึ้ง พอพาน และตอเต่านั่นเองค่ะ ส่วนพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะก็จะต้องเป็นรอเรือ ลอลิง และวอแหวน ต่อไปนะคะเราไปดูตัวอย่างคำควบกล้ำกันดีกว่าค่ะ
พยัญชนะต้นควบกับรอเรือ พระ พยัญชนะต้นพอพาน รอเรือ สระอะ ไม่มีตัวสะกดและไม่มีวรรณยุกต์ค่ะ เด็กๆลองออกเสียงตามครูก้อยนะคะ พระ อ่านว่าพระ ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ มาดูคำต่อไปกันค่ะ ครู พยัญชนะต้นคอควาย รอเรือ สระอู ไม่มีตัวสะกดและไม่มีวรรณยุกต์ ออกเสียงตามครูก้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครู อ่านว่าครู เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แตร พยัญชนะต้นตอเต่ารอเรือ สระแอ ไม่มีตัวสะกดและไม่มีวรรณยุกต์ คำนี้ครูก้อยอยากให้เด็กๆออกเสียงไปพร้อมๆกับครูก้อยเลยนะคะ แตร อ่านว่าแตร ดีมากค่ะ กราบ พยัญชนะต้นกอไก่รอเรือ สระอา ตัวสะกดบอใบไม้ ไม่มีวรรณยุกต์ ออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กราบ อ่านว่ากราบ ดีมากค่ะเด็กๆ แปรง พยัญชนะต้นปอปลา รอเรือ สระแอ ตัวสะกดงองู ไม่มีวรรณยุกต์ คำควบกล้ำรอเรือคำสุดท้ายแล้ว ออกเสียงให้ชัดเจนที่สุดไปเลยนะคะเด็กๆ แปรง อ่านว่าแปรง ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ เราไปดูคำควบกล้ำตัวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ พยัญชนะต้นควบกับลอลิง ปลา พยัญชนะต้นปอปลา ลอลิง สระอา ไม่มีตัวสะกด ไม่มีวรรณยุกต์ เด็กๆออกเสียงตามครูก้อยนะคะ ปลา อ่านว่าปลา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาดูคำต่อไปกันเลยค่ะ กลอง พยัญชนะต้นกอไก่ ลอลิง สระอ ตัวสะกด งองู ไม่มีวรรณยุกต์ เด็กๆออกเสียงตามครูก้อยอีกหนึ่งคำนะคะ กลอง อ่านว่ากลอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำต่อไปคำว่า คล้าย พยัญชนะต้นคอควาย ลอลิง สระอา ตัวสะกดยอยักษ์ วรรณยุกต์ โท เรามาออกเสียงคำนี้ไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ คล้าย อ่านว่าคล้าย เก่งมากเลยค่ะ และคำควบกล้ำลอลิงคำสุดท้ายนะคะ เพลิง พยัญชนะต้น พอพาน ลอลิง สระเออ ตัวสะกด งองู ไม่มีวรรณยุกต์ เรามาออกเสียงคำนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เพลิง อ่านว่าเพลิง และพยัญชนะควบกล้ำตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือพยัญชนะต้นควบกับวอแหวน ยกตัวอย่างคำว่า กวาง พยัญชนะต้น กอไก่ วอแหวน สระอา ตัวสะกด งองู ไม่มีวรรณยุกต์ เด็กๆออกเสียงคำนี้ตามครูก้อยนะคะ กวาง อ่านว่ากวาง ดีมากเลยค่ะเด็กๆ ขวาน พยัญชนะต้นขอไข่ วอแหวน สระอา ตัวสะกด นอหนู ไม่มีวรรณยุกต์ เด็กๆออกเสียงคำนี้ไปพร้อมๆกับครูก้อยเลยนะคะ ขวาน อ่านว่าขวาน เก่งมากเลยค่ะ และคำสุดท้าย ควัน พยัญชนะต้นคอควาย วอแหวน สระอะ ตัวสะกด นอหนู ไม่มีวรรณยุกต์ เรามาอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ควัน อ่านว่าควัน ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ
จากตัวอย่างคำควบกล้ำทั้งหมดนี้นะคะ เราจึงสรุปได้ว่าคำควบกล้ำรอเรือก็จะมีรอเรือเป็นพยัญชนะต้นตัวที่สอง เช่นคำว่าพริก ครก ปราบนะคะ ส่วนพยัญชนะควบกล้ำลอลิงนะคะ ก็จะมีลอลิงเป็นพยัญชนะต้นตัวที่สอง เช่นคำว่ากลอน ปลา คลองค่ะ และแน่นอนคำควบกล้ำวอแหวนก็จะมีวอแหวนเป็นพยัญชนะต้นตัวที่สองเช่นเดียวกัน เช่นคำว่ากว้าง ขวาง ความนั่นเองค่ะ และประเด็นสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ ทำไมเราถึงจะต้องเรียนเรื่องคำควบกล้ำด้วยนะ วันนี้ครูก้อยเตรียมคำตอบไว้ให้เด็กๆแล้วค่ะ ตามกันมาเลย
คำควบกล้ำหรืออักษรควบกล้ำถือเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในภาษาไทย เพราะช่วยเพิ่มเสียงและเพิ่มความหมายของคำที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนเหตุผลที่เราจะต้องเรียนเรื่องคำควบกล้ำก็เพื่อ หนึ่ง ให้สามารถออกเสียงคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำได้ถูกต้อง ชัดเจน สัมพันธ์กับรูปของพยัญชนะ สอง เพื่อให้สามารถสื่อสารกับบุคคลอื่นได้ถูกต้องนั่นเองค่ะ เด็กๆลองมาอ่านคำที่มีเสียงคล้ายกันดูนะคะ กราบ กาบ ปลา ปา ขวา ขา ซึ่งแต่ละคำเหล่านี้มีความหมายที่แตกต่างกันนะคะเด็กๆ
ตอนนี้เด็กๆก็ได้ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าคำควบกล้ำเนี่ยมีความสำคัญยังไง ทำไมเราถึงจะต้องเรียนเรื่องนี้กัน นอกจากนี้นะคะครูก้อยมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำกันด้วยค่ะ ไปทำกันเลย
โดยกิจกรรมที่ครูก้อยเตรียมไว้ให้ก็คือให้เด็กๆเลือกเก็บดาวที่มีคำควบกล้ำให้ตรงกับที่โจทย์กำหนดมาให้นั่นเองนะคะ คำควบกล้ำรอเรือ เด็กๆจะเลือกเก็บดาวดวงไหนดีคะ คำแรก แปรง อ่านว่าแปรง คำที่สอง กลอน อ่านว่ากลอน เลือกเก็บดาวดวงไหนดีคะ ที่ถูกต้องคือ ดวงที่หนึ่งค่ะ แปรง อ่านว่าแปรงนะคะ ข้อต่อไปเป็นคำควบกล้ำลอลิงค่ะ นักเรียนจะเลือกดาวดวงไหนดีคะ ดาวดวงที่หนึ่ง กล้อง ดาวดวงที่สอง เพราะ คำที่เป็นคำควบกล้ำลอลิง ได้แก่คำว่า กล้องที่อยู่ในดาวดวงที่หนึ่งค่ะ เด็กๆที่ตอบถูกเก่งมากๆเลยค่ะ คำควบกล้ำวอแหวน นักเรียนคิดว่าคำไหนเป็นคำควบกล้ำวอแหวนคะ ระหว่างคำที่อยู่ในดาวดวงที่หนึ่งคำว่า พร้อม และคำที่อยู่ในดาวดวงที่สองคำว่า ขวาง คำที่เป็นคำควบกล้ำวอแหวน ได้แก่คำว่าขวาง ที่อยู่ในดาวดวงที่สองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ สำหรับคนที่ทำถูกต้องทั้งหมดครูก้อยขอชื่นชมว่าเก่งมากๆเลยค่ะ ส่วนคนที่ยังทำไม่ถูกทั้งหมดนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆฝึกและขยันทำแบบฝึกหัดกันบ่อยๆนะคะ แล้วเราจะเก่งขึ้นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเนื้อหาเรื่องคำควบกล้ำที่ครูก้อยเตรียมมาฝากเด็กๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย